สวัสดีครับผมรีวิวนะครับ Suzuki GSX ปี 2017 นะครับผมเอกสารครบโอนพรบภาษีขาดเกินนะ รถสตาร์ทติดขับได้นะครับแบตเตอรี่เบิกใหม่นะครับยางหน้าปี 24 นะครับยางหลังเดี๋ยวเบิกให้ใหม่นะครับยางหลังอันนี้ดอกหมดแล้วนะครับ รั่วๆซึมๆด้วย กุญแจรีโมท1ดอกนะครับกุญแจไขฝาถังนะครับสตาร์ทให้ฟังนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 56,000 กว่ากิโลนะครับสตาร์ทครับ อันนี้รถติดเรียบร้อยนะครับผม เรามาดูระบบไฟนะครับไฟเลี้ยวติดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งติดนะครับ แต่ดังนะครับสูงต่ำใช้งานได้นะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อยนะครับผม ไฟท้ายออกปกติ นี่นะครับผมก็เป็นรถมือสองขายตามสภาพได้ตามรูปโอเคนะครับขอบคุณครับ